แล้วจังหวะนี้ยังไงเนี่ยครับผมท่านผู้ชมยี่สิบหกโอ้โหโบบะคูณยี่สิบหกนะฮะก็ดู หนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วยังไงจังหวะนี้ก็ดู โบ๊ะไปครับผมสวยบิ๊กวินนะฮะก็ดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ พี จี นะครับผมมาดูก็มาดูนะครับผมทุนหนึ่งร้อยจะเป็นยังไงนะครับผมดูก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมดู let's go นะครับผม bet ห้าเลยแล้วกันนะครับผมดู A มานะฮะก็ดูยังไง สิบบาทนะครับผม เคด้วยนะฮะท่านผู้ชม โบบาบอีกรอบนะครับผมมาดูสวย แล้วยังไงนะฮะก็ดูเบ็ดห้ายาวๆแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะฮะก็ชิวๆกันไปแล้วกันนะฮะ มายังไง หมาป่ามานะครับผมมาดู สิบสองบาทครับผม เอมาสวยเพื่อน ยี่สิบแล้วนะเคด้วยสวยเพื่อน แล้วยังไงเพื่อนดอกนี้คูณสิบสองโอ้โหสวยดีอย่างนี้บึ้มบัมเอ็กจัดนะครับผมมาดู ก็มาดิครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะฮะ ง่ายๆชิวๆง่ายๆชิวๆนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผม กำไรเน้นๆ bet ห้า มา scatter อีกสามตัว ได้ลุ้นตัวที่สี่นะสามช่องเฟียวได้แค่นั้นแหละคนดู มาหรือเปล่านะครับโอ้โหสวยเลยนั่นแหละนะเพื่อน มาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห รอนะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อือหือหมุนเป็นลูกข่างเลยคนดูโอ้โหสภาพนะ เน็ตอย่างกากเลย มาเดี๋ยวไปลุ้นฟรีเกมกันต่อเลยแล้วกันนะคนดู สุดท้ายโอ้โหสวยยังไปต่อได้อีกคนดู คุณได้ไปต่อนะครับผมมาดู <laughs> และแล้วยังไงครับผม โอเคสวยเนี่ยฮะ ดวงจันทร์สีฟ้า แล้วยังไงนะท่านผู้ชมนะฮะบวกไปคนดู แล้วจังหวะนี้ยังไงเนี่ยครับผมท่านผู้ชมยี่สิบหกโอ้โหบวกบะคูณยี่สิบหกนะฮะก็ดู หนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วยังไงจังหวะนี้ก็ดู โบ๊ะไปครับผมสวยบิ๊กวินนะฮะก็ดู แล้วมันตึงๆด้วยไงคนดูนะฮะตึงๆจัดนะครับผมท่านผู้ชม สี่ร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผมดูตึงๆกันไปนะครับผมวันนี้ มาสามสิบเอ็ดบาทคนดู คูณสิบห้าไปอีกทีโอ้โหโบบาจัดคนดูเอาอีกแล้วนะฮะดอกนี้ เน้นๆกันไปว่ะนะฮะคนดูสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับผมเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนะฮะ คูณยี่สิบห้าไปนะฮะคนดู ถือว่าปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมใหม่ พี จี นะวันนี้นะฮะก็ ทุนเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ทำกำไรอีกแล้วนะก็ดูนะครับผมก็สวยๆเลย นะฮะ ใครนะครับผมที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะฮะเดี๋ยวผมไปลอง จัดให้นะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ สองพันสองร้อยแปดสิบหก บาทเลยนะวันนี้คุ้มๆนะฮะก็ใครที่ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคนดูสวัสดีครับ